วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Ford Ranger Wildtrak นะฮะ มองเผินๆใน body เดียวกันนะครับ มี 3 ขุมพลัง มีโบเดี่ยวนะครับ 160 ม้านะครับ มีโบคู่ 210 ม้า แต่คันนี้นะครับเป็น V6 3,000 เทอร์โบนี่นะฮะ เห็นหน้าตานี่จริงๆ แล้วความหล่อของรถทรงอเมริกันเนี่ยนะฮะ ก็จะเหมือนกันทั้ง 3 ขุมพลังนะครับ แต่สัญลักษณ์ที่สำคัญมองเผินๆเนี่ยไม่รู้ฮะ ต้องดูตรงนี้ครับ หัวใจของเขา ซ่อนไว้ V6 จริงๆ คือแค่นี้เองนะครับ คือแค่นี้เองพอเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยฮะแล้วก็ล้อแม็กลายเอกลักษณ์ล้อแม็กของเขาก็จะคล้ายๆกับตัวที่เป็นWildtrak ของตัว Everest นะครับนี่ล้อแม็กก็จะเหมือนกัน แต่รูปโฉมโนมัน เหมือนกันหมดเลยนะฮะ Wildtrak ก็แปลว่ามีบันไดนะครับ มีราวหลังคา นะครับ และที่สำคัญการใช้งานจริงนี่ ที่เหยียบบันได <laughs> นี่ฮะ ของแท้ของความเป็นรถอเมริกัน สำหรับเรื่องของ V6 ดีเซล 3,000 cc เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปทดลองขับด้วยกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Ford นะครับ Ranger คันนี้ไม่ใช่ Ranger Raptor นะครับ คันนี้เป็น Ranger Wildtrak ครับ ใน Wildtrak นะฮะ คันนี้เป็นคันที่เรียกว่าแรงม้าสูงสุด แรงบิดสูงสุดครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล V6 นะครับ 250 แรงม้า 600 นิวตันเมตร ถือว่าเป็นท็อปสุดเหนือตารางของรถกระบะเมืองไทยที่มีอยู่เลยนะครับคำถามว่า 250 ม้า เยอะขนาดนี้ โอ้โห 6 สูบขนาดนี้ ภาษีขนส่งไปหนึ่ง7-8,000 บาท จะเอาไปวิ่งที่ไหนกันโอ้โหถามต้นจีรศักดิ์นี่อย่างนี้เลยครับ คือนอกเหนือจากแรงม้าแรงบิดที่เยอะขนาดนี้นะครับ เรื่องของอัตราการเร่งถือว่าอันนี้ก็เป็นโจทย์อันดับแรกเลยนะครับ เรื่องของสมรรถนะ อันนี้เราวิ่งตัวกระบะเปล่า ถ้ามีกระบะบรรทุกด้วยนะครับ ทางขึ้นเขาขึ้นเนินทางชัน นั้นคนอยู่ในภาคเหนือเนี่ยนะฮะก็จะรู้จักคันนี้ดีว่าสมรรถนะของเจ้าดีเซล V6 เนี่ยฮะถือว่าสูงสุดนะครับ แรงบิดเยอะขนาดนี้ต้องใช้คำว่าแรงบิดนะครับ เยอะมากกว่า V6 เบนซินเทอร์โบคู่ของเจ้า Ford Raptor อีกด้วยนะครับ คันนั้นแรงบิดแค่ 583 นิวตันเมตร คันนี้แรงบิดถึงสูงถึง 600 นิวตันเมตรเลย แต่ทีนี้แรงบิดอย่างที่บอกนะครับ เมื่อมีหัวฉีด 6 ตัว ฉีดน้ำมันได้พร้อมกันทีเดียวเลย 6 หัวฉีดอัตราการสิ้นเปลืองแน่นอนมันก็ต้องเปลืองครับ แต่ทีนี้เมื่อเรามาใช้งานในเมืองเนี่ยฮะขับแบบสบายๆ อันนี้ฮะผมวิ่งอยู่ 10.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้วิ่งมาแล้ว 192 ก็ตีไปสัก 200 ยังเหลืออีก 600 นี่ก็แปลว่าอะไร คันนี้วิ่งได้เกิน 800 กิโล อันนี้สำหรับการใช้งานแบบทั่วไปนะ ใช้งานแบบบ้านๆนะ แต่นอกเหนือจากนั้นนะฮะ ในตลับเนี่ยนะครับ ก็ยังมีโหมดความประหยัดอีก นี่ นะครับ โหมดความประหยัดเนี่ยนะฮะ นี่หน้าจอก็จะเห็นนะ หน้าจอเป็นสีเขียว ความประหยัดนี่ก็สำหรับรถติดๆอยู่ในเมืองนะครับ ถ้าเน้นประหยัดเนี่ยไปที่โหมดประหยัดเลย นะครับ ถัดจากโหมดประหยัดมา ลากพ่วง นะฮะลากพ่วงเนี่ยอันนี้จะปรับเป็น4x4แล้วกรณีที่ต้องไปติดหล่มติดทรายนะครับกรณีที่ต้องลากรถบ้านลากสมรรถนะคนไทยเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้แต่คนที่ออสเตรเลียนะครับใช้เยอะมากเพราะประเทศเขาเนี่ยการลากพ่วงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติหน้าจอก็จะแสดงความเป็นสีเหลืองออกมานะฮะอันนี้ก็เป็นลักษณะของเขาแล้วที่เห็นเป็น 4A นะฮะ 4A นี่คือเป็นสมรรถนะพิเศษของระบบการขับเคลื่อนปกติคันนี้ก็จะขับเคลื่อน2ล้อหลังพอเป็น 4A ปุ๊บก็ยังคง2ล้อหลัง2ล้อหลังอยู่แต่ให้2ล้อหน้าเขายืมเป็นระยะระยะเมื่อมันลื่นไถล2ล้อหน้าก็ทำงานพอผ่านอุปสรรคปุ๊บเขาจะคืนให้กับ2ล้อหลังเลยอันนี้ของสมรรถนะในส่วนของลากพ่วงนะครับแล้วถัดจากลากพ่วงมานี่ถนนลื่นเลยนะครับทางเปียกๆจะแฉะก็ใช้โหมดของถนนลื่นได้เลย นะครับถ้าลึกไปกว่านั้นนะฮะลึกไปจากถนนลื่นแล้วนี่โคลนร่องเลยอันนี้คือสายออฟโรดพันธุ์แท้เห็นไหมฮะระบบก็จะเปลี่ยนเป็น 4 High เลยนะครับแล้วก็มีระบบล็อกเฟืองท้ายอันนี้เรียกว่า diff lock นั้น 4 High เนี่ยนะฮะล้อหน้าคู่หลังเนี่ยนะฮะก็จะส่งกำลังกัน 50-50 อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวเห็นไหมครับจะมีรูปตัวไดอะแกรมของรถมาด้วยนี่มีกุญแจล็อกเฟืองท้ายด้วยว่าวิ่งเท่ากันแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้โหมดนี่ขณะที่ขับอยู่เนี่ยสามารถทำได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัว Ford Ranger Wildtrak สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล V6 แบบนี้นะครับเอาละครับหลังจากที่เราไปทดลองขับกันมาแล้วนะครับว่าเรื่องของสมรรถนะเรื่องของโหมดส่งกำลังต่างๆนะครับคันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ไปลองใครเลยไม่ได้หมายถึงว่าในตลาดเมืองไทยหรือว่าในตลาด อาเซียนนะฮะอันนี้ผมพูดถึงรวมไปถึงตลาดโลกด้วยนะครับทีนี้เรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของค่าตัวเรื่องของตลาดวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้ต้องยอมรับว่าเจ้าตลาดเองเนี่ยก็คือเจ้า Toyota Hilux GR Sport นะครับคันนั้นก็1.5 ล้าน คันนี้ก็1.5 ล้านนั้น2คันนี้ถือว่าเป็นคู่แข่งเป็นมวยที่ประกบคู่กันเลยนะครับคันของ Toyota GR Sport ก็224แรงม้าคันนี้ก็250แรงม้านะครับในราคาที่สูสีกันใกล้เคียงกันของ Ford เองเนี่ยอาจจะไม่ได้ขายดีเท่ากับ Toyota วันนี้สำหรับประเทศไทยแต่ถ้าย้ายพื้นที่ไปอยู่ที่เวียดนามนั่นแปลว่า Ford เองก็ขายมากกว่า Toyota อันนี้ขึ้นอยู่กับตลาด location ของแต่ละประเทศแล้วก็อีกคันหนึ่งไม่เอ่ยก็ไม่ได้ครับเจ้า Isuzu D-Max ของตัว V-Cross นะครับอันนั้นก็เป็น 4x4 190 แรงม้า190 แรงม้าของ Isuzu เองเนี่ยก็ถือว่าขายดีนะครับแรงม้าดูเหมือนกันไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเราไปอัปเกรดนิดเดียวนะโอ้โหเจ้าไม่ถึง200 190ก็จะเด้งไป250 300เป็นเรื่องปกตินะฮะนั่นแปลว่า3คันของรถกระบะ4ประตูแบบ 4x4 แบบนี้นะฮะวันนี้นะฮะสำหรับคนไทยเนี่ยมีทางเลือกอีกเยอะแยะมากมายเลยสำหรับคนชอบพลังนะครับอัตราการสิ้นเปลืองก็ไม่ได้แย่จนเกินไปก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคนที่ต้องเดินทางไกลแล้วก็ใช้กระบะแบบสไตล์ของคนไทยทั่วไปครับ